คดีเกี่ยวกับการร้องขอให้ศาลสั่งว่า มติที่ประชุมใหญ่สามัญผู้ถือหุ้นบริษัทประจำปี 2555 เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2555 เป็นโมฆะและให้เพิกถอนมติดังกล่าว คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2947/2560 นางรัชนี ตังทัศวัสดิ์ในฐานะส่วนตัวและในฐานะผู้จัดการมรดกของนาย กัญจนะ ตังทัศวัสดิ์ผู้ร้อง บริษัทบูรพาทาลินจำกัดผู้คัดค้าน คดีนี้ผู้ร้อง ยื่นคำร้องขอ และแก้ไขคำร้องขอ ให้มีคำสั่งว่า มติที่ประชุมใหญ่สามัญผู้ถือหุ้นของบริษัทผู้คัดค้านประจำปี 2555 เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2555 เป็นโมฆะ และให้เพิกถอนมติดังกล่าว ให้บริษัทผู้คัดค้านเปลี่ยนแปลง สมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นและบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น จากนาย กัญจนะเป็นนางรัชนีผู้จัดการมรดกของนายกัญจนะ โดยให้ผู้คัดค้านนำส่งสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นดังกล่าวต่อนายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัท กรุงเทพมหานคร ผู้คัดค้านยื่นคำคัดค้าน ขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นมีคำสั่ง ให้ยกคำร้องค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับ ผู้ร้องอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้เพิกถอนมติที่ประชุมใหญ่สามัญผู้ถือหุ้นของบริษัทผู้คัดค้านประจำปี 2555 เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2555 อันเป็น อันผิดระเบียบ ให้บริษัทผู้คัดค้านเปลี่ยนแปลงสมุดทะเบียน ผู้ถือหุ้นและบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทผู้คัดค้านจากเดิมชื่อนายกัญจนะเป็นชื่อนางรัชดี ในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกัญจนะ กับให้บริษัทผู้คัดค้าน นำส่งสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นดังกล่าว ต่อนายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกรุงเทพมหานคร ค่าฤชาธรรมเนียมทั้งสองศาลให้เป็นพับ ผู้คัดค้านฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีพาณิชย์และเศรษฐกิจวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่ได้โต้แย้งกันในชั้นนี้รับฟังเป็นยุติว่า ผู้ร้อง เป็นภรรยาชอบด้วยกฎหมายของนายกัญจนะ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2550 นายกัญจนะถึงแก่ความตาย ต่อมาวันที่ 4 มิถุนายน 2550 ผู้ร้องได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกของนายกัญจนะตามคำสั่งศาล บริษัทผู้คัดค้านมีนายกัญจนะและบุคคล ในครอบครัวเป็นผู้ถือหุ้น โดยบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทผู้คัดค้าน ฉบับวันที่ 24 เมษายน 2553 ระบุว่า นายกัญจนะถือหุ้น 600 หุ้น พลตำรวจตรีกำพล นายสิงห์ และนายอนันต์ ถือหุ้นคนละ 256,400 หุ้น ผู้ร้องในฐานะส่วนตัวถือหุ้น 10,000 หุ้น นายจิรพล และนางสาวกุลวราถือหุ้นคนละ100 หุ้น รวมจำนวนหุ้น 780,000 หุ้น มูลค่าหุ้นละ 100 บาท บริษัทผู้คัดค้านมีพลตำรวจตรีกำพล นายสิงห์และนายอนันต์เป็นกรรมการ โดยกรรมการ2คนลงลายมือชื่อร่วมกันและประทับตราสำคัญมีอำนาจกระทำการ ผูกพันบริษัท กรรมการทั้ง3คนเป็นบุตรของนายกัญจนะ นับแต่ปี 2550 ผู้ร้องฟ้องคดีเกี่ยวกับทรัพย์มรดกของนายกัญจนะโดยพลตำรวจตรีกำพล และนายสิงห์ถูกฟ้องเป็นจำเลยด้วย ต่อมาวันที่ 2 สิงหาคม 2553 พลตำรวจตรีกำพลและนายสิงห์ ขอให้ถอนผู้ร้องจากการเป็นผู้จัดการมรดก บริษัทผู้คัดค้าน จัดการประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นประจำปี 2555 ในวันที่ 28 เมษายน 2555 เวลา 11 นาฬิกา ณ ห้องประชุมหมายเลข 502 ชั้น 5 โรงแรมแกรนด์เดอวิล ผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกัญจนะมอบอำนาจให้นายวิรศักดิ์เข้าประชุมและออกเสียงลงคะแนนในการประชุมผู้ถือหุ้นแทนผู้ร้อง ในวันประชุมดังกล่าว ผู้ถือหุ้นมาประชุมครบ7คนนายสิงห์ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ก่อนเริ่มประชุมนายวิรศักดิ์ผู้รับมอบอำนาจจากผู้ร้อง ในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกัญจนะแถลง ยืนยันว่า ผู้จัดการมรดกมีสิทธิ์ออกเสียงในการประชุมได้ นายปิยพงศ์ผู้รับมอบอำนาจจากนายจิรพลแถลงโต้แย้งว่า ผู้จัดการมรดกไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงมติในการประชุมเพราะ ไม่ได้รับความยินยอมจากทายาทโดยชัดแจ้ง และมีคดีค้างพิจารณาซึ่งโต้แย้งกันอยู่ว่า ผู้ร้องจะได้เป็นผู้จัดการมรดกต่อไปหรือไม่ ประธานในที่ประชุมวินิจฉัยข้อโต้แย้งดังกล่าวโดยให้นายวีรศักดิ์เข้าประชุมได้ โดยไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนในที่ประชุม การประชุมใหญ่เพื่อผู้ถือหุ้นในครั้งนี้ มีการพิจารณาและลงมติในวาระ การรับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2554 การอนุมัติงบแสดงฐานะการเงิน และงบกำไรขาดทุนประจำปีสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2554 การเลือกกรรมการแทนตำแหน่งกรรมการที่ออกตามวาระ การแต่งตั้ง ผู้สอบบัญชีและกำหนดค่าตอบแทนผู้สอบบัญชีในการลงมติทุกวาระนายวีรศักดิ์ผู้รับมอบอำนาจจากผู้ร้อง ในส่วนหุ้นของนายกาญจนะไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้คัดค้านข้อแรกว่า การลงมติในการประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นครั้งพิพาทกระทำโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของกฎหมายหรือไม่ ผู้คัดค้านฎีกาสรุปความได้ว่า หุ้นของนายกาญจนะ ตกทอดแก่ทายาทตั้งแต่นายกาญจนะถึงแก่ความตาย ที่ผู้ร้องใช้สิทธิ์ในหุ้นซึ่งตกทอดแก่ทายาทแล้ว มาเข้าประชุมผู้ถือหุ้นเป็นการละเมิดสิทธิ์ของทายาท การใช้สิทธิ์ในหุ้นของทายาทเป็นสิทธิเฉพาะตัว ผู้จัดการมรดกจะอ้างว่าการแบ่งมรดกไม่แล้วเสร็จและใช้สิทธิ์ครอบคลุมไปถึงสิทธิเฉพาะตัวของทายาทมิได้ นายปิยพงศ์ ได้รับมอบอำนาจ จาก นายจิรพลผู้ถือหุ้น ย่อมมีอำนาจแสดงความคิดเห็น และคัดค้านเกี่ยวกับกรณีนี้ได้ ทายาทของนายกาญจนะต่างเห็นชอบตามที่นายสิงห์วินิจฉัยข้อโต้แย้งเรื่องการใช้สิทธิของผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดก ในประเด็น เป็นประเด็นมาตั้งแต่การประชุมผู้ถือหุ้นประจำปี 2551 ซึ่งนายสิงห์วินิจฉัยในลักษณะนี้ตลอดมา ผู้ร้องไม่เคยฟ้องเป็นคดีนับแต่ปี 2550 ผู้ร้องไม่จัดประชุมทายาทเพื่อแก้ปัญหาและไม่ดำเนินการแบ่งหุ้นมรดก ผู้ร้องมีคดีพิพาทกับบุตรและหลานของนายกาญจนะจึงไม่โอนหุ้นให้แก่ทายาทแต่กลับนำสิทธิในหุ้นของทายาท มาใช้ในการประชุมผู้ถือหุ้น เป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต ประธานในที่ประชุมชี้ขาด เพื่อไม่ให้ทายาทถูกละเมิดสิทธิ์เป็นการกระทำตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1559 จึงไม่มีเหตุฝ่าฝืนกฎหมายหรือเป็นการประชุมผู้ถือหุ้นที่ไม่ชอบอันจะเพิกถอนได้นั้น ข้อเท็จจริงได้ความว่า ภายหลังผู้ร้องได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกของนายกาญจนะตามคำสั่งศาล ผู้ร้อง ฟ้องร้องดำเนินคดีเกี่ยวกับทรัพย์มรดกหลายคดี ซึ่งผู้ร้องยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาจัดการมรดกโดยอ้างว่า คดีที่ฟ้องร้องยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาล ทำให้ผู้ร้องยังไม่ได้รับทรัพย์มรดกจากทายาทผู้ครอบครอง จึงไม่อาจจัดการมรดกและแบ่งปัน ทรัพย์มรดกให้เสร็จสิ้นได้ ซึ่งศาลในคดีขอตั้งผู้จัดการมรดกมีคำสั่งอนุญาตให้ขยายระยะเวลาจัดการมรดกตามคำร้องของผู้ร้อง การเกิดคดีพิพาทระหว่างผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดกกับทายาทของนายกาญจนะเป็นเรื่องที่บุคคล ในครอบครัว ต่างทัศวัสดิ์ต่างรับรู้ และยังรอผลคดีถึงที่สุดที่จะชี้ขาดเกี่ยวกับทรัพย์มรดกของนายกาญจนะที่ผู้ร้องอ้างว่า ทายาทครอบครองโดยไม่ชอบ เมื่อการแบ่งปันทรัพย์มรดกของนายกาญจนะ ยังต้องรอผลคดีที่เกี่ยวข้อง และในส่วนของผู้ร้องยังคงเป็นผู้จัดการมรดกของนายกาญจนะตามคำสั่งศาล ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้แทนของทายาทเพื่อดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับทรัพย์มรดก ที่ทรัพย์มรดกของนายกาญจนะรวมถึงหุ้นมรดกในบริษัทผู้คัดค้านตกทอดแก่ทายาท เมื่อนายกาญจนะถึงแก่ความตาย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1599 วรรค 1 เป็นเรื่องการตกทอดของทรัพย์มรดกเท่านั้น ส่วนที่ผู้ร้องมีอำนาจหน้าที่ตามบทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วยการจัดการมรดกเป็นอีกเรื่องซึ่งต้องพิจารณาแยกจากกัน หาใช่การตกทอดของหุ้นมรดกทำให้ผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดก ไม่อาจดำเนินการเกี่ยวกับหุ้นมรดกแทนทายาทได้ไม่ โดยเฉพาะ เมื่อยังไม่มีการแบ่งปันหุ้นมรดก ทายาท ผู้มีสิทธิ์รับมรดกของนายกาญจนะทุกคนเป็นเจ้าของรวม ในหุ้นมรดกซึ่ง ยังคงอยู่ในชื่อ ของเจ้ามรดก ผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดกชอบที่จะใช้สิทธิ์จัดการหุ้นมรดกแทนทายาท อันเป็นอำนาจหน้าที่โดยทั่วไป ในการดูแลรักษาผลประโยชน์ ของกองมรดก ที่ผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดกมอบอำนาจให้นายทิตวิรศักดิ์เข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้นและออกเสียงลงคะแนนแทน จึงอยู่ในขอบอำนาจการดำเนินการของผู้ร้อง ผู้คัดค้านจะอ้างว่าผู้ร้องใช้สิทธิ์ในหุ้นมรดกที่ตกทอดแก่ทายาทแล้วเป็นการละเมิดสิทธิของทายาทหาได้ไม่ ที่นายสิงห์ประธานในที่ประชุมมีคำวินิจฉัยให้นายวีรศักดิ์ผู้รับมอบอำนาจจากผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกาญจนะเข้าประชุมผู้ถือหุ้นได้ แต่ไม่ให้มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน เป็นการลด ทอนรอนสิทธิ์ของผู้ถือหุ้น ทำให้หุ้นในส่วนที่เป็นทรัพย์มรดกของนายกาญจนะปราศจากอำนาจในการออกเสียง ไม่ชอบด้วยบทบัญญัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1182 ที่กำหนดให้ ผู้ถือหุ้นทุกคน มีสิทธิ์ออกเสียงในการลงคะแนนเมื่อมีการประชุมผู้ถือหุ้น การลงมติของที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นครั้งพิพาทที่ไม่ให้ผู้รับมอบอำนาจจากผู้ร้อง ในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกาญจนะมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนในที่ประชุม จึงฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของกฎหมาย ส่วนที่ผู้คัดค้านอ้างว่า ในการประชุมผู้ถือหุ้นของผู้คัดค้านตั้งแต่ปี 2552 ประธานในที่ประชุมก็วินิจฉัยในลักษณะนี้ตลอดมา ก็เป็นแต่การประชุมใหญ่ในครั้งก่อนๆที่ผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกาญจนะไม่ได้ใช้สิทธิ์ขอเพิกถอนเท่านั้น ไม่ได้ทำให้ผู้ร้องต้องยอมรับการถูกตัดสิทธิ์ตลอดไป และที่การจัดการมรดกยังไม่แล้วเสร็จก็ขึ้นอยู่กับข้อโต้แย้งในระหว่างทายาท ซึ่งมีคดีความกัน หาใช่ผู้ร้องกระทำโดยไม่สุจริต เพื่อถือเอาหุ้นมรดกไว้ใช้สิทธิ์ในฐานะผู้จัดการมรดกไม่ ที่ศาลอุทธรณ์ให้เพิกถอนมติของที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นครั้งพิพาทมานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของผู้คัดค้านในข้อนี้ฟังไม่ขึ้น มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้คัดค้านต่อไปว่า ผู้คัดค้านต้องเปลี่ยนแปลงสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นและบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ในส่วนหุ้นของนายกาญจนะหรือไม่โดยผู้คัดค้านฎีกาว่า ผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกาญจนะไม่เคยบอกกล่าวให้ผู้คัดค้านโอนหุ้นของนายกาญจนะแก่ผู้จัดการมรดก และการขอบังคับให้ผู้คัดค้านเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้ถือหุ้นโดยโอนหุ้นมรดกให้แก่ผู้ร้องเพียงผู้เดียวไม่ชอบด้วยกฎหมาย ในข้อนี้ ได้ความดังที่วินิจฉัยมาแล้วว่า ผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกาญจนะ ชอบที่จะใช้สิทธิ์ จัดการหุ้นมรดกแทนทายาท อันเป็นหน้าที่โดยทั่วไป ในการดูแลรักษาผลประโยชน์ของกองมรดก ประกอบกับการที่ผู้ร้องมีคำขอให้เปลี่ยนแปลงชื่อผู้ถือหุ้นจากนายกาญจนะ เป็นผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดก มิได้มีผลให้ผู้ร้องได้รับโอนหุ้นเป็นการเฉพาะตัว แต่เป็นการรับโอนหุ้นไว้แทนทายาททุกคน ทั้งกรณีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ในหุ้นมรดก600หุ้น ซึ่งอยู่ในชื่อของนายกาญจนะและยังไม่ได้มีการแบ่งปันให้แก่ทายาทนั้น ผู้ร้องยืนยันการใช้สิทธิ์ในฐานะผู้จัดการมรดกตลอดมา กรรมการของผู้คัดค้านซึ่งต่างเป็นทายาทของนายกาญจนะก็ทราบอยู่แล้ว ผู้ร้องประสงค์ จะใช้สิทธิ์ในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกาญจนะเมื่อนายกาญจนะถึงแก่ความตายตั้งแต่ปี 2550 ผู้คัดค้านไม่มีเหตุ ที่จะคงชื่อนายกาญจนะเป็นผู้ถือหุ้นของผู้คัดค้านต่อไป ผู้คัดค้านจึงต้องดำเนินการให้เป็นไปตามหลักฐานที่ผู้ร้องแสดงให้ปรากฏแล้วว่า ผู้ร้อง ในฐานะผู้จัดการมรดกมีอำนาจจัดการแทนทายาทในส่วน หุ้นมรดกของนายกาญจนะ ผู้คัดค้านจะโต้แย้งว่าผู้ร้องไม่ได้บอกกล่าวให้มีการโอนหุ้นมรดกมิได้ ที่ศาล อุทธรณ์ให้ผู้คัดค้านเปลี่ยนแปลงสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้น และบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นจากนายกาญจนะเป็นชื่อผู้ร้องในฐานะผู้จัดการมรดกของนายกาญจนะ พร้อมทั้งให้ผู้คัดค้านนำส่งสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นดังกล่าว ต่อนายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกรุงเทพมหานครจึงชอบแล้ว ฎีกาของผู้คัดค้านในข้อนี้ฟังไม่ขึ้นอีกเช่นกัน พิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1182 ในการลงทะเบียน โดยวิธีชูมือนั้น ท่านให้นับว่าผู้ถือหุ้นทุกคนที่มาประชุมเอง หรือมอบฉันทะให้ผู้อื่นมาประชุมแทน มีเสียงหนึ่งเป็นคะแนน แต่ในการลงคะแนนลับ ท่านให้นับว่าผู้ถือหุ้นทุกคน มีคะแนนเสียงเสียงหนึ่งต่อหุ้นหนึ่ง ที่ตนถือ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1599 เมื่อบุคคลใดตาย มรดกของบุคคลนั้นตกทอดแก่ทายาท มาตรา 1599 วรรคสอง ทายาทอาจเสียไปซึ่งสิทธิในมรดกได้แต่โดยบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ หรือกฎหมายอื่น